นักข่าวมีความสุขก็บ่าครับ มีแล้วมีแล้วถามมาเลยครับ อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร นะครับนักข่าวมีความสุขก็บ่าครับ มีแล้วมีแล้วถามมาเลยครับถามทำไม
ดูการเลือกโหวตนายกวันนี้เป็นไง
อะไร
บรรยากาศบรรยากาศ
อะไรอะไรถามอะไรถามอะไรถามอะไร
เปิดกระจก
ถามอะไรถามอะไรถามอะไร ฮะ ถามอะไรวะ
หลังจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย โดยผลปรากฏว่านางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสส ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย ขณะที่ทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่เดินทางไปที่สภาโอลิมปิกแห่งประเทศไทยให้กำลังใจและมอบของที่ระลึกให้กับบรรดานักกีฬาโอลิมปิก โดยก่อนเดินทางกลับผู้สื่อข่าวได้รอสัมภาษณ์พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและได้สอบถามพลเอกประวิตรถึงการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด เนื่องจากพลเอกประวิตรไม่ได้เข้าร่วมโหวต โดยถามว่าได้ติดตามการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันนี้หรือไม่ จนทำให้พลเอกประวิตรถึงกับแสดงท่าทีไม่พอใจ พร้อมกับพูดว่าอะไรอะไรถามอะไร ก่อนจะยื่นมือไปตบหัวนักข่าวผู้หญิง ซึ่งยืนถามอยู่ข้างๆจำนวนสองครั้ง พร้อมกับพูดอีกว่า ถามอะไรก็ไม่ได้ยินยังถามอีก จากนั้นได้ขึ้นรถแล้วเดินทางกลับภายหลังคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกออนไลน์ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ ด้วยส่วนใหญ่มองว่าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ บางก็ระบุว่าไม่น่ารักเหมือนตอนช่วงหาเสียงเลยนะครับ ลุงอยากเป็นนายกเขาก็ไม่ให้เป็นเครียดจัด คำพูดคำจานะครับท่านอายุขนาดนี้แล้ว เดินยังไม่ไหวยังจะทำห้าว เก็บแรงไว้เถอะลุง อยากเป็นมากจนเกรี้ยวกราดใส่คนอื่นเนี่ยนะ ดีแล้วที่ไม่ได้เป็น นิสัยยังเหมือนเดิม แก่แล้วแก่เลยนะครับไม่มีวุฒิภาวะที่จะเป็นผู้นำ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ถ้าแก่แบบนี้ควรอยู่บ้านเลี้ยงหลาน หรือไม่ก็นั่งหายใจทิ้งก็พอครับ
หากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคนทีมข่าว Easy News EasyYukhon สามารถสนับสนุนสินค้าชุมชนสุดยอดของเราได้เลยนะครับที่เห็นรู้จักไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำเนื้อวัวนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกบวกราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับของแท้แน่นอนส่งตรงมาจากทางภาคอีสานนะครับเป็นหม่ำนะฮะคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปตากเพิ่มเติมจะเอาไปจีเอาไปทอดเอาไปเวฟเอาไปนึ่งโหมันทำได้หมดเลยนะครับเป็น หม่ำนะสูตรอีสานอร่อยแท้แน่นอนนะครับสนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับดูสภาพของเนื้อหม่ำนะครับสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับผมรับประกันของดีมีคุณภาพสนับสนุนสื่อแบบเราแล้วก็ยืนเคียงข้างชาวบ้านทำมาหากินกับชาวบ้านช่วยอุดหนุนสินค้าจะเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหมคุณผู้ชมครับนี่คือหม่ำนะฮะกินเป็นไหมฮะ หม่ำหม่ำอ่าดูนะครับ น้ำหนักเนี่ยหนักมากอร่อยมากนะครับใครกินเป็นเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะหม่ำทีนี้มาต่อกันที่ไส้อั่ว อันนี้ขายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับที่เด็ดของแท้แน่นอนนะครับมีสองแบบนะครับเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาสองร้อยยี่สิบบาทน้ำหนักถึงครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับมีสูตรเผ็ดกับสูตรไม่เผ็ดสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับที่กินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับไส้อั่วในอย่างดีนะครับ ดูนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลนะครับสุกแล้วนะครับพอคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปจีจะเอาไปทอดก็ได้นะจะเอาไปเวฟก็ได้นะครับเอาไปอุ่นซ้ำอ่ะนะแล้วกินได้เลยเราเลือกไส้อั่วที่ไส้ขนาดกำลังพอดีนะฮะนะไม่ไม่ใหญ่เกินไปนะอันนี้มันเป็นรสนิยมการทานนะบอกว่าไส้มันต้องไม่ใหญ่มันต้องแบบว่าพอดีคำนะเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสูตรนี้นะครับอยู่มาผมว่าหลายสิบปีแล้วแหละนะหลายสิบปีทำมาจากรุ่นของคุณแม่เลยนะครับนะคุณแม่ของเพื่อนนะเนี่ยครับชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีเผ็ดกับไม่เผ็ดนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบเผ็ดๆหน่อยก็เลือกเผ็ดถ้าไม่กินเผ็ดเลยนะครับนะก็บอกว่าไม่เอาเผ็ดนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับน่าทานมากคือที่เห็นเนี่ยเป็นสีแบบนี้คือมันใส่ช่องฟรีซมานะใส่ช่องฟรีซมานะครับมาต่อกันที่โอ้โหอันนี้สุดยอดละนะเห็นขาวๆแบบนี้เนี่ยก็คือออกมาจากตู้เย็นนะครับช่องฟรีซแหนมยุคนครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหนึ่งชุดเนี่ยจะมีถึงสิบชิ้นนะครับชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับนะเป็นแหนมถ้าเป็นภาษาเหนือเนี่ยบ้านผมก็เรียกว่าจีนส้มเป็นจีนส้มเป็นแหนมที่อร่อยที่สุดเท่าที่ผมเคยกินมาแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังพัฒนายกระดับไปเรื่อยๆเข้าใจว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราจะมีแหนมทรงคุณภาพเหมือนกับที่คุณผู้ชมเห็นตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตลาดสดทั่วไปเรากำลังพัฒนานะครับเพราะมันประสบความสำเร็จนะไปไหนมาไหนคนก็ทักผมยุคนมีแหนมหรือเปล่านะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะแหนมยุคนเป็นแหนมหมูนะครับมีเนื้อหมูอย่างดีนะครับหนังหมูอย่างดีแล้วก็พริกขี้หนูสวนจากภาคเหนือเลยครับพริกขี้หนูสองเม็ดใส่เข้าไปในแต่ละชิ้นนะครับรับประกันนะครับว่าอร่อยหมดจดงดงามคุณภาพเยี่ยมนะขายต่อเนื่องมา สามสี่ ปีนะครับตอนตอนนี้กำลังจะยกระดับสินค้าให้มันมีมาตรฐานนะเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายให้กับคุณผู้ชมได้ทั่วทั้งประเทศสามารถหาซื้อได้ตามตลาดร้านค้าต่างๆนะครับแหนมยุคนนะครับอร่อยแท้แน่นอนหลายคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี สั่งเข้ามาเนี่ยบอกว่าสั่งซื้อต่อเนื่องเพราะติดใจรสชาติกินมาหลายปีแล้วนะครับกดสั่งซื้อได้ลิงก์ไลน์ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและที่สำคัญของเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมได้สนับสนุนชุมชน ได้สนับสนุนชาวบ้านได้สนับสนุนสื่อแบบแบบผมเนี่ยนะผมก็ขายของบางครั้งก็หลายๆชิ้นก็แค่ไม่ได้อะไรเลยนะครับนะแต่มันจะได้มีทีมข่าว จะได้มีนักข่าวออกไปทำข่าวไงนะเพราะต้องจ้างเขาจ่ายเงินเดือนต้องจ่ายค่ารถค่าน้ำมันโอ้โหเยอะแยะตะแปะไก่ภาษงภาษีอะไรต่างๆนานานะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหารายได้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับที่เข้าใจแต่คนที่ไม่เข้าใจนะครับคนที่ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็เขาคง บ้านเขารวยผมว่านะไม่เคยทำมาหากินอะไรนะครับก็จะมาต่อว่าต่อขานนะครับนี่ผมทำมาหากินสุดจริตสุดแล้วนะครับสีเทาไม่มีนะครับไม่มียุ่งเกี่ยวทั้งนั้นนะครับทำมาหากินแบบนี้แหละอาจจะได้เงินยากหน่อยแต่มันก็ภูมิใจบาทสองบาทเพราะนั้นเนี่ย คือคือเป็นองค์กรข่าวไง Easy ยุคน Easy New เนี่ยมีทีมงานโหเป็นสิบกว่าคนนะครับนะนี่ขนาดฟันฝ่านะเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ไม่งั้นเราก็ไม่มีหรอกครับนักข่าวไม่มีทีมข่าวไม่มีทีมตัดต่อไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับผมก็เป็นนักข่าวไปอ่านข่าวธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่เมื่อเราเลือกแล้วไง ว่าเราจะมีอุดมการณ์เป็นของตนเองเราก็ต้องหาเงินเข้าองค์กรนะหาเงินเข้าองค์กรนี่ฮะเงินนักการเมืองการเมืองอะไรผมก็ไม่รับนะครับนะผมก็ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเองอย่าลืมนะฮะใครที่เพิ่งเปิดมาดูอันนี้หม่ำโอ้โหสวยงามมาก หม่ำจากอีสานเลยนะฮะจากอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับน้ำหนักสามร้อยหกสิบกรัมบวกๆนะครับเลือกอันอย่างดีมาเลยนะสามร้อยหกสิบกรัมบวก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 ไปเลยผมบอกทีมงานไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ